Everybody Everybody วันนี้มารวยอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เรียกแล้วไม่ยอมขึ้นมานะคะ ตาก็เลยปล่อยเขาแล้วก็ ตาเอาอาหารมาให้น้องมารวยนะ ก็เดี๋ยว เอา แมวเลีย ให้เขานะคะ ก็ซองละ5 บาท ให้ไปเถอะ นะ เพราะว่ามารวยก็ไม่ได้กินสักเท่าไหร่นะ หนักไปทางแย่งน้องนะคะ นะ เดี๋ยวตาแบ่งให้น้องกิน เธอก็เสียงเหมือนตดเลยนะ อ่ะ อุ้ยหอมปลาทูจัง หอมทูน่านะ หอมทูน่านะ ชอบ ชอบจังเลย เอ้ยเย็นนี้จะกินข้าวไหม ตาขยำข้าวให้เขากินนะ ก็จะเป็นข้าวผสมตับนะคะ แล้วก็มีเนื้อไก่ด้วย นะ ประมาณนี้เนาะ เวลาเราซื้อตับนะคะ ตับสดๆนะเนาะ มันก็จะมีคั่วตับมาให้ ตาก็จะเอาคั่วตับบ้าง ตับบ้างนะให้เขากินเนาะ เพราะว่า มารวยเขาก็ไม่ค่อยกินเยอะอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามาแย่งน้องเนี่ยเขาจะกินได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ เลียโดนมือตาด้วยนะ อ่ะหนูจ๋า หนู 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 เร็วลูก ว้ายติดปาก อ่ะ ชอบ คือตอนแรกๆมารวยกินไม่เป็นนะ ขนมแมวเลียเนี่ยนะคะ กินไม่เป็นนะคะ แต่พอกินเป็นเนาะ คือเขาไม่สบายตอนนั้นนะคะ ท้องเสีย ตาก็เลยลอง คุณหมอให้ แมวเลียมา ซึ่งเป็นวิตามินนะ ของพามี่เนี่ยแหละค่ะ เอ้ยไม่ใช่ สีเหลืองๆเนาะ น่าจะเป็นบำรุงอะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่ามารวยเขาท้องเสียเยอะ มารวยก็กินเป็นตั้งแต่นั้นนะคะ แล้วก็กินมาตลอดนะ นี่ไอ้ตัวนี้ครั้งแรกกินเป็นเลย นะ อ่ะ อันนี้ลูกจุ๋มจ๋า นั่นจับหัวด้วย เขาก็ยอมให้จับนะ หนู ให้แม่พี่ตาถูกหวยนะ พี่ตาถือศีลห้าพี่ตาไม่เล่นนะ มาแล้วก็ต้องให้โชคกันนะลูกนะ แต่เขาไม่ค่อยให้จับหรอกค่ะ อยู่ข้างนอกนะ ตาหมายถึงอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเขายังแบบเขาไม่รู้ตัวไง อ่ะหนูกินให้ดีลูก เดี๋ยวหล่น ค่อยๆกินนะครับ นะ ตาก็เลี้ยงพอเท่าที่จะให้เลี้ยงได้นะ เพราะว่าดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่ เหมือนระแวงตลอดเลยว่า ตาจะไปจับเขาอะไรเงี้ย อ่ะ อีกหน่อยนี่ นี่ เก่งจัง หมดซองเลยค่ะ ก็ถ้าคิดดูแล้วก็จะประมาณอยู่ที่ซองละ6บาทเนี่ย เนี่ยค่ะ หมายถึงซองอย่างเงี้ยนะ รวมค่าส่งอะเนาะ เพราะว่าหนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมี4อันแบบนี้เนาะ ก็อันละ20บาทนะ เมื่อก่อนตาซื้อได้ในราคา22บาทนะคะ แต่ ตอนนี้มันเหลือแค่20อาจจะเป็นคนละร้านหรือไงเนี่ย ตาก็ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะหนู ยังอยู่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งลูก เปื้อนมือ อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ตกอันละประมาณ6บาทนะ ไม่ถึงหรอก5บาทกว่าๆ ค่าส่งมันแค่ประมาณ40เนาะ แล้วมันยังมีส่วนลดอีกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อเป็นนะเนาะ มันก็จะมีเหรียญมีอะไรของเขาอะเนาะ มันก็ถูกลงหน่อย แล้วมันก็ไม่ใช่ อาหารแบบ ไม่น่ากินอะไร เดี๋ยวเย็นก็กินไก่อีกค่ะ นะ เนี่ย เก่งมากเลย อู้เลียด้วยนะ <laughs> ตาก็แย่ไปหาเรื่องให้เขา มาให้แม่เขาถูกหวยมั่งนะ มาก็ช่วยให้โชคให้ลาภกันมั่งนะครับ คนเก่ง นะ ไป เดี๋ยวพี่ตาไปทำงานแล้วนะคะ ทุกคน เท่าที่จะให้เขาได้นะคะ ก็ตาก็มีอยู่เท่านี้แหละนะคะ ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ หนุ่มหล่อ ตัวผู้นะคะเนี่ย เดี๋ยวติดสาวแล้วคงไปแล้วค่ะ น่าจะประมาณ4เดือนแล้วเนี่ยนะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าตาจับไม่ได้นะคะ คือถ้าจับได้ก็ดี เนี่ยค่ะ ได้แค่แหย่นิ้วไปเองเนาะ แต่ถ้าเจอข้างล่างคือวิ่งหนีเลย 4 คูณ 100 เมตร <laughs> นะจ๊ะ ว้าย <laughs> ไม่ให้จับ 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 โอ้ย ร้อนค่ะ ไป ตาไปเขียนนิยายก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเนาะ นะคะ ขอบคุณค่ะ